ใส่แว่นมาตลอดครับแล้วก็จริงๆสายตาก็สั้นขึ้นเรื่อยๆตามวัยอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราเริ่มอายุเท่าเนี้ยประมาณ40เนี่ยเราก็จะเริ่มมีอื่นๆมาทับซ้อนเช่นสายตายาวหรือเอียงอะไรอย่างเงี้ยผสมครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเรื่องปัญหาสายตาของผมเองครับจริงๆแต่ก่อนเคยลองใช้เหมือนกันแต่ว่าปัญหาหลักคือมันเป็นเรื่องการปรับตัวที่อาจจะแบบเหมือนเราเคยใช้เลนส์ซิงเกิลอยู่เราไปใช้ progressive มันก็จะต้องมีการปรับตัวประมาณนึงนะซึ่งบางทีเราก็ก้าวข้ามไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็จะแบบปวดหัวอะไรเงี้ยครับ ตอนแรกจะรู้สึกว่าแบบไม่รู้จะผ่านได้เหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราใช้วันแรกก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษผมไม่รู้ว่ามันต้องเรียกว่าปรับตัวหรือเปล่าแต่ว่ามันค่อนข้างแบบเหมือนไม่ต้องปรับตัวมากครับก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างดีแล้วก็อาจจะเป็น ก้าวแรกสู่การใส่เลนส์ progressive ที่ค่อนข้าง smooth ทีเดียวครับ ก็จริงพอใส่เลนส์ progressive ของ Hoya จริงๆก็ไม่รู้ว่าต้องก้าวหรือเปล่าแต่ข้ามเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่ได้มีปัญหาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยพูดอย่างนี้มันดูเหมือนเวอร์เหมือนกันนะแต่ว่าจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันเคยไม่ข้ามมาก่อนเลยพอเข้าใจอ่ะพอใส่ของ Hoya มันไม่มีปัญหาเราเลยรู้สึกว่ามันดีกว่าที่คิดมากจริงๆครับ